<laughs> เฮ้ย พบกับผมนะครับ หัดวิ่งกับบังนินะครับ อี พี ที่สามสิบเอ็ด นะครับ <laughs> ก็ พอดีได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็ กล้ามเนื้อกระตุกนะครับที่น่องนะครับ น่าจะเป็นบริเวณข้อเท้าด้วยนะครับ ก็ ขอพัก ห้าวันนะครับ ก็วันนี้พักพรุ่งนี้คงไม่ได้ไปวิ่งนะครับ ก็รอดูอาการอีกทีนึง ช่วงนี้ก็กินบูเฟ่นนะครับ เพื่อ รักษาการอักเสบนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ ถือว่าเป็นการวิ่งก็ต้องมีการพักนะครับ ถ้าเราวิ่งอย่างเดียวเนี่ย แน่นอนครับมันต้องเจ็บอยู่แล้ว ส่วนฟุตบอลนะครับ ก็ เริ่มมีฟุตบอลอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ ก็ แมนยูก็จะแข่ง วันจันทร์นะครับ <laughs> วันจันทร์ตีสามติดต่อกันเลยยาวๆนะครับ แฟนแมนยูช่วงนี้ก็ต้องทำใจนะครับ ต้องนอนดึกเลยครับ ตีสาม ดูบอลเสร็จก็ไปวิ่งเลยครับ <laughs> ไม่เป็นไร อีกสิบนัดแมนยูก็น่าจะโกยแต้มยาวๆนะครับลิเวอร์พูลก็เหมือนกัน ส่วนอาร์เซนอลเนี่ย เจอทีมใหญ่นี่ถ้าเอาตัวรอดได้ก็น่าจะเป็นแชมป์เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปสัมภาษณ์มังนะครับว่า อาร์เซนอลของแกเนี่ย จะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะครับ <laughs> ครับก็ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรให้ทำนะครับ เพราะว่าวิ่งก็ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดอาการผมดีขึ้นเนี่ย ผมอาจจะไปเดินนะครับ ถึงวิ่งไม่ได้ก็ยังเดินได้ครับ เดินมันมันไม่เจ็บหรอกครับ มันไม่เหมือนวิ่ง ก็ ถ้าทุเราก็จะไปเดินนะครับ ตอนเช้าๆ หรือไม่ก็ตอนเย็นๆนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้วางแผนอะไร ก็เดี๋ยวมีอะไรก็เดี๋ยวค่อย ทำคอนเทนต์ไปนะครับ ก็ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นคลิปพักผ่อนนะครับ ก็อยากจะเตือนทุกคนนะครับว่า เราพยายามอย่านั่ง นั่งนานๆ นอนนานๆ มันไม่ดีนะครับ พยายามยืน พยายามเดินเนี่ย มันจะช่วยให้เราเวลาออกกำลังกายมันลดการบาดเจ็บให้เราด้วยนะครับ ก็ทุกวันนี้เราคงจะนั่งนานไป เราก็เลย ร่างกายก็อ่อนแอลงนะครับ <laughs> ก็พบกันพรุ่งนี้นะครับ กับผมนะครับ บังนินะครับ <laughs> ครับ ในเมื่อเราว่างขนาดนี้เราก็ต้องมาเล่นแมวนะครับ ไอ้ส้ม ครับพ่อ ไอ้ส้มทำอะไรอยู่ มองไม่เห็นแล้วครับว่าผมนอนอยู่ เออใช่ <laughs> ส้มมันแก่แล้วนะครับ ก็มันก็ชอบนอนที่นี่นะครับ ก็โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับส้ม ครับพ่อ เป็นไงบ้างทีมนายเจอสเปอร์
อาทิตย์นี้ใช่ไหม เอาเอาแบบเป็นกลางเลยนะ
เป็นกลางอืม
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์นะทำไมถึงสี่ศูนย์นะ
เอาที่มันมันมันโหดอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อ
สี่ศูนย์
แล้วสเปอร์นี่เขาไม่มีตีนใช่ไหม
หมูอันนั้นมันหมูไม่ใช่ไก่
ผมหมูอ่ะ
อ่า
แล้วนั่นต่อไปเจอเชลซี
อ่าเฉือนแล้วกัน
ไอ้ยะ
หนึ่งศูนย์
อ๋อเล่นในบ้านนี่เฉือนนะเล่นนอกบ้านนี่
ไปเยี่ยนไปเยี่ยนเชลซี
อ๋อไปเยี่ยนเหรออ๋อแล้วมีนั่นไหนอีกไหม
คือแบบห้านัดชนะรวด
ไอ้จบ โอเคครับความมั่นใจ แล้ว บริการกลับมานี่คือ
ก็ยิ่งโหดขึ้นไปขึ้นไปอีก
โหดขึ้นใช่ไหม
ใช่
มั่นใจขนาดนั้นเลย
ใช่ห้านัดรวด
ฮันนัดรวดเลยชนะฮันนัดรวด
ชนะบาเยิร์นสองศูนย์
โอ้ เพื่อนเขาไม่มีตีนกันเลยนะ
ทีมผมมันโหดแล้วทำไงอ่ะ
อ๋อทีมมันโหดอ๋อปีนี้ได้แชมป์ แน่นอนอย่าลืมติดตามให้เด็กๆฮะปีหน้าก็ติดตามแล้ว เป็นไรกัน สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็สองทุ่ม สองทุ่มสิบห้านะครับจะไปรับลูกชายลูกชายเรียนอัลกุรอานอยู่นะครับ ท่องจำอัลกุรอานนะก็ ไปเลยครับ มาโลก <laughs> ทำไมมาเร็วจัง อาดิบ <laughs> ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้ามาใกล้ ไปไหนมานี่ ฮะไปเรียนอะไรมา
ไปนอนมั่งถามได้
<laughs> กลางคืนก็ยัง ออกกำลังกายอยู่เลยนะ ฮะโอ้คริสติโนโรนัลโด
จาดี
กลับบ้านเอาขอไปเก็บก่อน ไปเก็บก่อนไหม
ไปเก็บบอลอย่าเลย แย่งมันเลย
เจ้าเลยยังอ่อนนะที่จะเล่นแข่งกับข้า
ไม่ได้อะ
ฮะ
ไป
ไม่รู้จักข้าแล้วล่ะ
ไม่รู้อะไม่รู้จักเลย
เลี้ยงให้ผ่านดิ
อุ้ยอุ้ย
ฮะ ลีลาดูลีลาเลี้ยงจนบอลตก
ไม่รู้แบบ เป็นแต่ประตูนะ
นี่ ลีลาการเล่น สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินนะครับ เพราะว่าเราเจ็บขา เราก็จะเปลี่ยนไปเดินแทนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการวิ่งหรือเดิน อี พี ที่สามสิบเอ็ดนะครับ ครับก็ไปกันเลยครับลุยพวกเราตอนนี้อยู่ที่สนาม ก็เดี๋ยวจะเดินนะครับ เดินจำเวลาไว้เลยครับ โอเคครับ ครับก็เดี๋ยวต้องรีบกลับแล้วนะครับ เดินได้ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ครับก็วันนี้เดินเสร็จแล้วนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะครับ ก็อยากจะเดินอีกนะครับ แต่ว่ามันต้องรีบกลับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องพาลูกไปโรงเรียนนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินวันแรกนะครับ ได้ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลรู้สึกว่ามันสบายมากเลย ไม่เหนื่อยไม่อะไรเลย ก็เออ เดินนี่มันสบายจริงๆเลยนะ ถ้าจะเดินนานๆน่าจะดีกว่านี้นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินอีกนะครับ เดินจนกว่าเราจะหายเจ็บแล้วเราถึงจะค่อยวิ่งนะครับ ก็ถ้างั้นก็วันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ วันนี้อาหารเช้าของเราก็คือ ไก่ย่างนะครับ โลคราฟวันนี้ เราจะกินไก่ย่างไม่กินข้าวนะครับ
เพื่อน
โอเคครับ ก็ไปซื้อได้ครับหน้าโรงพยาบาลใกล้ๆปั๊มน้ำมัน
หมู
โอเคครับ
มีดอไม่น่าเลย